คุณเคยได้ยินเรื่องแมวที่กลายเป็นนักเรียนโรงเรียนไหม ใช่ค่ะ แมวตัวนี้ชื่อว่า Cilla วันหนึ่งมีคนพา Cilla มาที่โรงเรียนอาร์วูดส์พร้อมบอกว่าพวกเขาไม่สามารถดูแลเธอได้อีกต่อไป คำพูดเหล่านี้เต็มไปด้วยความเศร้า แต่สำหรับ Cilla มันคือจุดเริ่มต้นใหม่ที่น่าทึ่ง นั่นเป็นวันที่ Cilla กลายเป็นนักเรียนสี่ขาตัวแรกของโรงเรียน เธอไม่ได้เพียงเข้ามาอาศัยอยู่ แต่เธอทำให้ทุกคนที่นี่รู้สึก เหมือนมีครอบครัวเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัว ห้องสมุดกลายเป็นที่โปรดของ Cilla เธอชอบอยู่ที่นั่นจนทุกคนเรียกเธอว่า แมวห้องสมุด เพราะเธอไม่เพียงแค่เดินเล่น เธอยังช่วยเด็กๆฝึกอ่านหนังสือ เหมือนกับว่าเธอเข้าใจว่าใครต้องการเพื่อน วันเกิดของ Cilla สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ทุกคนประทับใจ แฟนๆ บนโซเชียลช่วยกันบริจาคเงิน 5,000 ปอนด์เพื่อซื้อหนังสือใหม่เติมเต็มชั้นวาง เพราะสำหรับทุกคน Cilla ไม่ใช่แค่แมว แต่เธอคือส่วนสำคัญของโรงเรียนนี้ Cilla มีสัญชาตญาณพิเศษ ครูเล่าว่าเธอจะเดินไปหานักเรียนที่ต้องการกำลังใจ เด็กบางคนที่เคยเงียบและเก็บตัว กลับมามีรอยยิ้มเพราะ Cilla อยู่ตรงนั้น ดูเหมือนว่า Cilla จะรู้ตั้งแต่แรกว่าที่นี่คือบ้านที่เธอเลือก บ้านที่ทุกคนรักเธอ และเธอรักทุกคน เพราะความธรรมดามีความพิเศษซ่อนอยู่เสมอ นี่แม่แอนเองค่ะ แม่แอนจะมาเล่าเรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้ฟังทุกวัน